เด้
เออ
เด้
โอ้
เอ
เอ
เด้
อ โชคดีพี่น้องได้เห็นพอดีนี่นี่นี่วังเบ้าเพิ่นอยู่ครับโอ้
เออ
พูนะ
ก็แบบนี้แหละ
อุ้ยเขียดทรายธรรมชาติพี่น้องอ๋อพี่น้องเบิ่งผักตะแม่ครับงามครับพูนะ อันนี้ก็ผักหอม โอ้ยกำลังงามพี่น้องเฮ้ยพูนะผักกาดกะ พี่ สลัด พูนะโอ้ยถั่ว กำลังเกิดอีกเนี่ยครับอันนี้น่าจะเป็นหอมแย้ พี่ นี่จะผักหยังครับ กำลังเกิด คุณนะ โอ้บรรยากาศยามแลงๆครับ จักทะแม่ไปไส ผู้ ก็เพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเจ้าของพักจักเฮ็ดหยังผู้ อยู่ใกล้ๆผู้ เพิ่นยังบ่รู้ได้ว่าบ่เด็กมาครับ โอ้ยพี่น้องปะโอ้ทะแม่ทะแม่ทะแม่ โอ้เฮ็ดหยังน้อนะ โอ้โทษโทษโทษ แม่ครับ เพิ่งมาถึงเฮ็ดหยังน้อ ฮะ
คนภาคยากลงมาหัวเขียด
โพสต์พักแล้วแล้วมาขัวเขียด เขียดทรายบ่
แอน
มานอยู่บ่ครับ
อืด
โอ้โห
คือมีคนหนูวะ
หึ
คือมีคนหนูคนหนูทึก
เฮ็ดจั่งใดขัวเขียด
ก็แบบนี้แหละนี่
อืม
ขัวน้ำมันขีดทรายแต่มันอืดปีนี้
บ่ค่อยมีบ่ครับ
เออเดี๋ยวในคุนี่
อยากไอ้เบิ่งตอนมันเห็นนะนะมันอยู่แบบใดครับ
มันอยู่แบบใดสิ
ว่าให้พี่น้องพอได้เห็นนำเนาะ
แต่มันอยู่แบบใดแล้วลูกเอ้ย
เอาเสียมด้ามมาขัวเอาครับ
เอออ่ะ
โอ
อยาก้ให้มันตุ้ยออกมาเนาะ
นี่นี่นี่พี่น้อง
เด้อแม่หาให้เบิ่งก่อนเด้อ
เขียดทราย เดี๋ยวให้แม่เพิ่นหาให้เบิ่งก่อน
แต่อึดคัก ขัวบนโนนนี่ก็บ่ได้
เบิดโดนก็บ่เห็นติครับ
ก็ได้ซ้ำนี้แหละ <laughs> เบิดโนนก็ได้ แล้วแม่ครัวเพิ่นก็
อืม กว่าสิได้เนาะ
โอ้จะมันบ่มีขายแล้วมันอืดเนาะ มาก็แต่จักโมงมาก็บ่บอกเดียวเลยเนาะ
ออกมาเกือบบ่าย
เออ เบิ่งพักแม่แล้วบ่
เบิ่งนะครับงามงาม
เออ แม่ละขึ้นฮอดอยู่ ขึ้นฮอดอย่างเก่งมันบ่กินผัก
กำลังงามดีพักปฏิ
โอ้ผักโอ้ยขึ้นฮอดอายเด้ว่ะ บ่มีหามโนนเนี่ย เด้
เออ
เด้
โอ้
เอ
เอ
เด้
อ โชคดีพี่น้องได้เห็นพอดีนี่นี่นี่วังเบ้าเพิ่นอยู่ครับโอ้ พูนะ
ก็แบบนี้แหละ
อุ้ยเขียดทรายธรรมชาติพี่น้องนี่วังเพิ่นอยู่ก็ได้นี่นี่นี่ครับ ออกมาออกแล้วนี่แล้วนี่ครับ โอ้
มาแล้วก็จะโลอยู่ในนี่แหละ
โอ้หมานอยู่ดีพี่น้องได้เห็นอยู่ดี นี่
โอ้ยมันก็บ่เห็นเท่า
หมานแล้วก็เอามาลงไว้นี้ เบิดโนนได้นี่ครับ จังได้ซ้ำนี่
อืดปีนี้นะ
อืมบ่ค่อยหลายเนาะปีนี้เนาะ
ฮะ
เดี๋ยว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  นี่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 
นี่
นี่
มันมาทางนี้
นี่เบ้าเพื่อนครับ
อืม
อันนี้โตเขียดนะครับ นี่โอ้ว่างนี่พ่อสองโตพอดี
เขียดครัวหู้เธอ
เขียดทรายพี่น้อง เขียดธรรมชาติ อืมพอดีพอดีนะ ลาพี่และน้องไปเพียงสำนี้ก่อนครับเดี๋ยวมาถ่ายอันใหม่ให้เบิ่งนะแม่เนาะ
แม่น